หน้าจอที่เหนือกว่าเทพ HUAWEI Mate 80 Pro Max พร้อมจะมาแรงและมีการปรับปรุงที่น่าตื่นเต้น อย่างที่เราเคยได้ยินข่าวก่อนหน้านี้ว่า HUAWEI Mate แปดสิบ จะมีการอัปเกรดหน้าจอใหม่แบบ Tandem OLED ซึ่งเป็นหน้าจอ สอง ชั้นที่สามารถเพิ่มความสว่างและคุณภาพภาพได้อย่างมาก ตามที่เคยรายงานไว้ใน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไอโฟน ขีด ดรอย ดอท เน็ต สแลช HUAWEI ขีด Mate ขีด แปดสิบ ขีด อาร์ เอส ขีด คำขีด วิดขีด Tandem ขีด OLED ขีด สกรีนขีด and ขีด Titanium ขีด Frame ขีด Rumor slash แต่ล่าสุด HUAWEI ก็ได้ออกมายืนยันว่าจะมีการอัปเกรดหน้าจอใหม่ให้จริงๆ HUAWEI ได้เริ่มส่งสัญญาณใหม่ๆมาอีกครั้งเกี่ยวกับหน้าจอของ HUAWEI Mate แปดสิบ Series ซึ่งจะเป็นหน้าจอ OLED สองชั้น หรือ Tandem OLED ที่น่าตื่นเต้นทำให้ความสว่างและความสวยงามของภาพประกายขึ้นอย่างมาก และนี่คือจุดที่น่าสนใจ ประธานใหญ่ริเชอร์ดยูได้อวดภาพหน้าจอใหม่ๆของ Mate แปดสิบ Series พร้อมกับการยืนยันว่าจะมีเทคโนโลยีลดแสงสะท้อนหน้าจออีกด้วย หน้าจอจะมีการปรับปรุงให้เป็นจอแบนราบและมีกล้องหน้า สาม รูเหมือนกับรุ่น Mate ที่ผ่านๆมาเนื่องจากมีเซ็นเซอร์สแกนใบหน้า สาม ดี ที่ซับซ้อนและทันสมัย หน้าจอแบบ Tandem OLED นี้เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความสว่างและยาวนานในการใช้งาน ซึ่งมีต้นทุนการผลิตสูงกว่าจอ OLED ปกติ แต่ HUAWEI ก็ไม่ทำให้แฟนๆต้องรอคอยแล้ว เพราะจะมาในรุ่นนี้แน่นอน เราสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ซึ่งจะเป็นวันที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีน แต่นี่ยังไม่จบอย่างที่คุณริเชอร์ดอยู่ได้พูดถึงเทคโนโลยีลดแสงสะท้อน อาจเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกสบายในการใช้งานอุปกรณ์ในสภาพแสงสว่าง มันจะช่วยอย่างไร มีผู้ใช้บางคนที่สงสัยว่าจะมีผลกระทบต่อการใช้งานแบตเตอรี่หรือไม่ มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นด้านล่างเลย